พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง สรรเสริญและวางใจในพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับเราพบกันวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันที่เราจะมีโอกาสได้นมัสการพระเจ้าด้วยกัน มีโอกาสถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในการปรนนิบัติรับใช้ในคริสตจักร ในครอบครัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าในระหว่างท่ามกลางพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันครับ ดังนั้นเราทั้งหลายก็คงจะมีความชื่นชมยินดีขึ้นมาในวันนี้เพราะว่าในช่วงนี้ สภาพความเป็นอยู่ชีวิตของพวกเรากำลังย่ำแย่กันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเราจะอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลานะครับเราจะให้ชีวิตของเรานั้นผูกติดอยู่กับความหวังที่เป็นนิรันดร์นะครับสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆชั่วครู่ชั่วคราว ในโลกนี้มันไม่สามารถที่จะหยุดเรา ที่จะเข้าใกล้พระเจ้าได้จุดนี้สำคัญคุณผู้ฟังครับถ้าเราปล่อยให้ใจของเราไปห้อยไปแขวนอยู่กับสิ่งที่ขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งในพระคำของพระเจ้าบอกว่ามนุษย์ที่ต้องตาย ซึ่งไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถ้าเราไปขึ้นอยู่กับคนใดคนหนึ่ง ที่ต้องตายที่ต้องพินาศต้องเสื่อมต้องจากไปวันใดวันหนึ่งนั้นเราก็คงจะผิดพลาดนะครับเพราะว่าเราจะต้องยึดติดในสิ่งที่มั่นคงถาวรนิรันดร์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าของยาโคบนะครับพระเจ้าของอับราฮัมของอิสอัคและองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ซึ่งในพระคำของพระเจ้าได้ยืนยันชัดเจนว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าสิ่งใดจะเปลี่ยนไป ไม่มีสิ่งใดที่จะมาเปลี่ยนแปลงพระลักษณะหรือคุณลักษณะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราจะยึดมั่นได้พระองค์มั่นคงยิ่งกว่าขุนเขานะครับแม้ว่าในพระคัมภีร์ได้ยกเหมือนกับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นมีความแข็งแรงเข้มแข็งเหมือนภูผาเหมือนภูเขาสิโยนเหมือนกำบังที่เข้มแข็งแต่พระเจ้าเข้มแข็งกว่านั้นคุณผู้ฟังครับอยู่เหนือสากลโลกนี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดนะครับถ้าเราไปยึดติดอยู่กับสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน เมื่อถึงเวลาสิ่งเหล่านั้นมันคลอนแคลน เราก็จะล้มเหลวก็จะพลาดไปนะครับถึงแม้ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงนะครับผมยังถือว่าเรานั้นโอกาสดีนะครับสามารถมีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้าในเวลานี้ที่ยังไม่สาย ไม่ช้าจนเกินไปหลายท่านรู้จักกับพระเจ้าตอนอายุมากแล้วนะครับหลายท่านมารู้จักกับพระเจ้าอายุอานามก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วบางคนก็มีโอกาสดีได้รู้จักกับพระเจ้าตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก สมัยเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนก็ถือว่านั่นเป็นโอกาสที่ได้เห็นตาของเราได้เปิดออกและได้สัมผัสถึงพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าของสากลโลกแล้วก็ตามพระองค์ ซึ่งพระเจ้าเนี่ยนะครับเป็นพระเจ้าที่ครอบครองเหนือทุกสิ่งและพระเจ้านั้นประทานพระเมตตาการดูแลการเอาใจใส่การพิพากษาการตีสอนสำหรับมนุษย์ทุกคนเสมอหน้ากันนะครับ ไม่ว่าเราจะรู้จักกับพระเจ้าหรือไม่รู้จักกับพระเจ้าแสงแดดก็จะแผดเผามนุษย์ทุกคนเหมือนกัน ฝนฟ้าตกลงมาน้ำท่วมคนทุกคนไม่ว่าจะรู้จักกับพระเจ้าหรือไม่รู้จักกับพระเจ้าคนป่าคนเถื่อนนะครับหรือว่าจะเป็นมนุษย์ยุคหินยุคไหนก็แล้วแต่เขาก็ต้องรับผลกระทบเหมือนเหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าของสากลโลกพระเจ้าไม่ได้มีการแยกว่าใครเป็นใครแต่โอกาสดีของเราทั้งหลายก็คือเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วตอบสนองว่าพระเจ้าองค์นี้แหละเป็นพระเจ้าของเราที่เราจะยึดมั่นไว้ ซึ่งพระเจ้าดำรงพระชนอยู่ก่อนที่เราจะรู้จักพระองค์ก่อนที่จะทรงเนรมิตสร้างโลกนี้และก่อนที่พระองค์จะปั้นเราถักทอเราขึ้นมาซะด้วยซ้ำไปดังนั้น ผมถือว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆที่เราได้รู้จักกับพระเจ้าองค์นี้ ดังนั้นเมื่อเรายึดมั่นอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับวิธีการดำเนินชีวิตของเราก็จะต้องสรรเสริญพระเจ้าถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่รู้จักกับพระเจ้าแล้วก็เดินผ่านไปมองรู้จักแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจชายหางตามองไปไม่มีการดำเนินชีวิตประพฤติอะไรที่แสดงว่าเราเป็นผู้ที่ให้เกียรติกับพระเจ้าองค์นี้นะครับนั่นก็คือที่ผมอยากจะพูดถึงเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเรา แสดงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าองค์นี้ที่เรารู้จัก ไม่ว่าเราจะทุกข์เราจะป่วยเราจะยากจนเราจะใกล้ตายหรือมีปัญหาครอบครัวแตกแยกหรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ฟังครับพระเจ้าก็ยังอยู่ที่นั่นเราต่างหากที่จะเปลี่ยนไปดังนั้นอย่าให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นเงื่อนไข ที่จะดึงเราในการกลับมาหาพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยั่งยืนนิรันดร์ของเรานะครับเพราะพระเจ้าเท่านั้นที่จะดึงเราเข้าสู่ความเป็นนิรันดร์ ให้รอดพ้นจากการพิพากษาโทษต่างๆที่หลายคนได้ยินได้ฟังแต่ไม่ใส่ใจก็จะต้องรับผลการพิพากษาเหล่านั้นแต่เมื่อเราตอบสนองแล้วเราจะต้องปรนนิบัติพระเจ้าอย่างน้อยประการหนึ่งก็คือการนมัสการพระเจ้านะครับการถวายเกียรติแด่พระเจ้าคนอื่นจะรู้จักพระเจ้า จะสรรเสริญพระเจ้าเพราะเราทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าดังนั้นเป็นวันอาทิตย์อยากหนุนใจเรานะครับมีโอกาสใช้เวลานมัสการพระเจ้าคุณผู้ฟังครับ เราร้องเพลงคาราโอเกะเราไปเล่นไปเที่ยวเราทำอะไรสารพัดทำได้ตลอดเวลาแต่ทำไมนมัสการพระเจ้าเราจะทำไม่ได้จัดเวลาให้กับพระเจ้าคุณผู้ฟังครับ ตอนนี้มีสื่อมีอะไรมากมายที่เราจะใช้ในการ นมัสการพระเจ้าได้นะครับแต่เราก็ต้องเลือกเพราะว่ามีคำสอนเทียมเท็จคำสอนที่ออกนอกลู่นอกทางมากมายแต่เราต้องอาศัยความเข้าใจปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในคริสตจักรของเรานะครับพี่เลี้ยงของเราศิษยาภิบาลว่ากลุ่มนี้พี่น้องที่สอนในออนไลน์เนี่ยถูกไหมใช้ได้ไหมไม่ใช่ว่าฟังแล้วเอามันเข้าว่าเอาไฟลุกเข้าว่าเอาอารมณ์ความรู้สึกตื่นเต้นโอ้โหนี่คือพระเจ้านี่คือพระเจ้าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ดังนั้นเราจะต้องอาศัยความเข้าใจและผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำที่จะสอนเราแนะนำเราด้วยนะครับเพราะว่าบางคริสตจักรก็ไม่สามารถที่จะจัดการนมัสการออนไลน์ได้อย่างสมบูรณ์แบบบางคริสตจักรก็มีออนไลน์ให้เราซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเราสามารถที่จะเข้าไปสืบค้นนมัสการพระเจ้าแต่ที่สำคัญต้องนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรของท่านด้วยนะครับก่อนนะครับให้เกียรติในบ้านของท่านในคริสตจักรครอบครัวคริสตจักรแม่ของท่านให้เกียรติผู้รับใช้ที่นั่นหลังจากนั้นท่านก็เติมเต็มพระพรของพระเจ้าเข้าสู่ชีวิตของท่านเรียนรู้เยอะแยะมากมายสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องก็ข้ามผ่านไปนะครับสิ่งไหนที่เราคิดว่าเติมเต็มให้เรารักพระเจ้ามากขึ้นไม่ได้ทำให้เราเกลียดคริสตจักรอื่นไม่ได้ทำให้เราหลงไปในทางผิดๆนะครับพระคัมภีร์สอนอย่างหนึ่งแต่บางคริสตจักรก็จะสอนอีกแบบหนึ่งเราถ้าเป็นอย่างนี้ถ้ามีความไขว้เขวก็หยุดๆนะครับกลับมาหาสิ่งที่ถูกต้องในพระคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าทุกวันอาทิตย์นะครับที่รายการของเราได้นำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนะครับก็จะเป็นพระธรรมสดุดีนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นสดุดีบทที่146นะครับ เราจะใช้พระธรรมบทนี้มาเป็นพระคัมภีร์หลักในการศึกษาหนุนใจซึ่งกันและกันเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับมีไม่กี่ข้อให้คุณผู้ฟังที่จะเตรียม เปิดพระคัมภีร์เอาไว้นะครับแล้วก็อ่านไป พร้อมๆกับผมในช่วงที่ผมอ่านนะครับ แต่ก่อนที่เราจะอ่านพระธรรมสดุดีบทที่146นะครับให้เราสงบใจสักครู่หนึ่ง อธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะศึกษาพระคำของพระองค์ในวันนี้ ก่อนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเรียนรู้พระดำรัสของพระองค์ ขอได้ทรงโปรดเมตตาชำระล้างจิตใจข้าพระองค์ทั้งหลายให้สะอาดบริสุทธิ์พร้อมที่จะตอบสนองต่อพระคำของพระองค์ และขอให้การฟังพระคำของพระองค์ในวันนี้จะเป็นสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีโอกาสจะนมัสการสรรเสริญให้ความยิ่งใหญ่อยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าหาใช่อยู่ที่ตัวของข้าพระองค์ทั้งหลายเอง ทูลอธิษฐานขอรับกำลังสติปัญญาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับผมจะนำพระธรรมสดุดีบทที่146มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไป จนถึงข้อที่10นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่146มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ สรรเสริญพระยาเวห์จิตใจของข้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระยาเวห์เถิด ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระยาเวห์ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อย่าวางใจในเจ้านายในมนุษย์ซึ่งไม่สามารถช่วยได้ เมื่อลมหายใจของเขาพรากไป เขาก็กลับเป็นดิน ในวันเดียวกันนั้นความคิดของเขาก็สูญสิ้นไป คนที่ผู้อุปถัมภ์ของเขาคือพระเจ้าของยาโคบก็เป็นสุข คือผู้ที่ความหวังของเขาอยู่ในพระยาเวห์พระเจ้าของเขา ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทะเลและทุกสิ่งซึ่งอยู่ในที่เหล่านั้น ผู้ทรงรักษาสัจจะไว้เป็นนิจ ผู้ทำความยุติธรรมเพื่อคนที่ถูกบีบบังคับ ผู้ประทานอาหารแก่คนที่หิว พระยาเวห์ทรงปล่อยผู้ถูกคุมขังให้เป็นอิสระ พระยาเวห์ทรงเบิกตาของคนตาบอด พระยาเวห์ทรงพยุงผู้ถูกกดขี่ให้ลุกขึ้น พระยาเวห์ทรงรักคนชอบธรรม พระยาเวห์ทรงปกป้องคนต่างด้าว พระองค์ทรงค้ำจุนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายแต่พระองค์ทรงพลิกทางของคนอธรรม พระยาเวห์จะทรงครอบครองเป็นนิจ ซิโยนเอ๋ยพระเจ้าของเธอจะทรงครอบครองทุกชั่วชาติพันธุ์ สรรเสริญพระยาเวห์ จบพระธรรมสดุดีบทที่146ข้อ1ถึงข้อ10 คุณผู้ฟังครับแม้ในพระธรรมสดุดีบทที่146นี้นะครับจะไม่ได้เขียนยืนยันชัดเจนว่าบทเพลงสดุดีของดาวิด หรือบทเพลงสรรเสริญของดาวิดอะไรแบบนี้นะครับแต่เราก็รู้ว่านี่ดาวิดเป็นผู้เขียนนะครับ ซึ่งสดุดีบทที่146นี้นะครับเป็นการเริ่มต้น อาจจะเรียกว่าตอนจบของหนังสือสดุดีนะครับ เพราะว่าสดุดีบทที่146รวมกันใน4บทสุดท้ายก่อนจะจบนี้นะครับ อยู่ในกลุ่มของบทเพลงสดุดีฮาเลลูยาหรือบทเพลงสดุดีฮาเลน ซึ่งเพลงสดุดีนี้จะขึ้นต้นและจะลงท้ายพระคำบทเหล่านี้นะครับด้วยคำว่าจงสรรเสริญพระเยโฮวาเถิดนะครับ ซึ่งพระธรรมสดุดี5บทสุดท้ายก่อนจะจบนะครับท่านสเปอร์เจียนได้เขียนเอาไว้ว่า บัดนี้เราอยู่ท่ามกลางบทเพลงฮาเลลูยาทั้งหลายแล้ว การเดินทางส่วนที่เหลือของเรา ผ่านเข้าไปในเทือกเขาอันน่าอภิรมย์มีแต่คำสรรเสริญไปจนจบหนังสือเล่มนี้ คุณผู้ฟังครับในสดุดีบทนี้จะประกอบด้วยสองส่วนเท่าๆกัน ในส่วนแรกเราจะมองเห็นความสุข ความชื่นชมยินดีของบรรดาคนเหล่านั้นที่ไว้วางใจในพระเจ้าไม่ใช่ไว้วางใจในมนุษย์ในช่วงแรกตั้งแต่ข้อ1ไปจนถึงข้อที่5นะครับ ในส่วนที่2เป็นการให้เหตุผลว่าที่คนเหล่านั้นมีความสุขเพราะอะไร เขามีความสุขเพราะความดีงามขององค์พระผู้เป็นเจ้าตั้งแต่ข้อ5ไปจนถึงข้อ10นะครับ เรามาดูในข้อที่1ของสดุดีบทที่146นะครับดาวิดได้เริ่มต้นอย่างนี้ว่า สรรเสริญพระยาเวห์ จิตใจของข้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระยาเวห์เถิด คำฮิบรูที่แปลคำว่าจงสรรเสริญพระยาเวห์เถิดนั้นคือฮาเลลูยานะครับนี่เป็นคำสั่งนะครับคุณผู้ฟังเราได้รับบัญชาให้สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าคือคำสั่งนี้ไม่มีทางเลือกนะครับต้องทำตาม ดังนั้นดาวิดจึงใช้คำสั่งแบบนี้ว่าสั่งประชาชนของพระเจ้าให้สรรเสริญพระเจ้าและยิ่งกว่านั้นดาวิดก็ยังสั่งตัวท่านเองให้ทำแบบเดียวกัน ให้สรรเสริญพระเจ้า ถ้ามีความบาปใดๆที่จะเกิดขึ้นอยู่ในท่ามกลางประชากรของพระเจ้าที่เรา เป็นกันหรือบาปกันบ่อยๆในวันนี้ก็คงจะไม่ใช่อะไรมากมายนอกจากการที่เราขาดการสรรเสริญพระเจ้าทุกวันตามคำสั่งที่พระเจ้าต้องการนะครับ ส่วนมากเราลืมเราปฏิเสธหรือไม่ใส่ใจที่จะสรรเสริญพระเจ้าซึ่งสิ่งนี้น่าจะเป็นความผิดความบาปความผิดพลาดของเราอย่างใหญ่หลวงเลยถ้าเอาตามพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับ ในข้อที่2ดาวิดเริ่มต้นว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระยาเวห์ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ผมอาจจะกล่าวได้อย่างนี้ว่านี่เป็นคำปฏิญาณของดาวิดที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับว่าตราบใดที่ท่านยังไม่ตายยังมีลมหายใจจะสรรเสริญพระเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญแด่พระเจ้า ตราบเท่าที่เขายังมีสติสัมปชัญญะใดๆไม่ใช่เป็นอัลไซเมอร์นะครับดังนั้นสังเกตให้อีกครั้งหนึ่งว่าจุดประสงค์ของเนื้อหาของดนตรีศักดิ์สิทธิ์ในการนมัสการพระเจ้าก็คือเพื่อสรรเสริญพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังเราต้องแยกดีๆการนมัสการการสรรเสริญพระเจ้านั้น พระเจ้าเป็นผู้ชมและเป็นผู้ฟังนะครับ ดนตรีทางศาสนาหรือในพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราบรรเลงที่เราร้องจะเป็นเครื่องดนตรีจะเป็นพิณ10สายจะเป็นเสียงของเรานะครับสิ่งเหล่านี้ถูกบรรเลงมาเพื่อ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะฟังที่จะตอบสนอง เราไม่ใช่มาบรรเลงเพลงนมัสการหรือร้องเพลงนมัสการเพื่อความบันเทิงของมนุษย์หรือเอามันเอาสะใจโอ้ได้รับการเติมเต็มในหัวใจของเราเท่านั้นแต่เราจะต้องบรรเลงถวายการสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ด้วยสติของเรา ไม่ใช่นมัสการพระเจ้าจนหลุดจนไม่รู้ว่าเราพูดอะไรและถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างไรดังนั้น ดนตรีหรือบทเพลงการสรรเสริญนมัสการพระเจ้านั้นจะต้องมีจุดยืนสำคัญอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดไม่ใช่เพื่อตอบสนองความต้องการความสนุกของมนุษย์นี่คือหัวใจของคำนี้ที่ดาวิดได้พูดถึงว่า ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นี่เป็นข้อคิดนะครับสำหรับเราที่เราจะใช้ในการนมัสการพระเจ้าในการถวายสรรเสริญพระเจ้าในทุกจังหวะที่เรามีโอกาสในโบสถ์ก็ดีที่ไหนก็ดีถ้าเราสามารถนมัสการสรรเสริญพระเจ้าก็ให้เกียรติสูงสุดเพ่งอยู่ที่ องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับและหลังจากนั้นในข้อที่3อาจจะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดาวิดได้หยุดชั่วครู่แล้วก็มาสอนให้เราทั้งหลาย ผู้ที่นมัสการพระเจ้านะครับว่าอย่าวางใจในเจ้านายในบุตรของมนุษย์ซึ่งไม่มีความช่วยเหลืออยู่ในตัวเขา คือมนุษย์ที่ไม่มีกำลังอะไรมากเนี่ยมีความช่วยเหลือเราได้น้อยมากนะครับหรือไม่มีกำลังพอที่จะช่วยเราได้ในทุกๆเรื่องนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับดาวิดไม่ได้พูดถึงมนุษย์เจาะจงคนหนึ่งคนใดแต่กำลังพูดถึงทุกคน แม้แต่คนที่ตำแหน่งสูงพวกเจ้านายหรือคนต่ำต้อยก็ไม่สามารถที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือสำหรับเรา เท่ากับที่พระเจ้าประทานให้ได้ ดังนั้นท่านจึงต้องการอยากจะเน้นนะครับว่าอย่าวางใจในมนุษย์แต่ให้วางใจในพระเจ้าเพราะว่า มนุษย์นั้นเมื่อลมหายใจของเขาจากไปเขาก็กลับเป็นดินและในวันเดียวกันนั้นความคิดของเขาก็ปลาดไปพินาศไปคือไม่เหลืออะไรที่เราจะพึ่งพิงได้นะครับดังนั้นภาพของการนมัสการสรรเสริญนี้จึงเป็นเหตุผลสมควรอย่างยิ่งเลยทีเดียวที่เราจะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลจนถึงนิรันดร์กาลนะครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อความเข้าใจในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญสำหรับพระธรรมตอนนี้จาก หนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งผู้เขียนท่านได้เขียนเอาไว้อย่างนี้ว่า ขอให้เราสังเกตลักษณะการแต่งเพลงสดุดีบทที่146ถึงบทที่150เพราะว่าทุกบทนั้นจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสรรเสริญพระยาเวห์ และจบลงด้วยสรรเสริญพระยาเวห์ เหตุใดจึงเขียนเช่นนี้ ลองมาดูในข้อที่1ข้อที่2เมื่ออ่านไปถึงคำว่า ฉันจะร้องเพลงสดุดี ขณะที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ข้อความนี้สะท้อนให้เราได้เห็นว่าเราสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงมีพระคุณและทรงอุปถัมภ์เราอย่างยาวนานต่อเนื่องในชีวิตของเรา จนเราจะต้องสรรเสริญพระองค์ตลอดเวลาที่ยังมีลมหายใจอยู่ ผู้เขียนสดุดีเน้นย้ำว่าคนที่วางใจในพระเจ้าและได้รับพระพรจากพระองค์คือผู้ที่เป็นสุขนะครับ เขาย้ำว่าเราวางใจในพระเจ้าได้เพราะเหตุผลใด และเพราะอะไรเราจึงวางใจในมนุษย์ไม่ได้ เราวางใจในพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าทรงชอบธรรมและยุติธรรม ดังนั้นพระองค์จึงทรงช่วยเหลือผู้คนที่ทนทุกข์ ลองสังเกตกริยาต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในสดุดีบทนี้นะครับเช่นพระองค์ประทานอาหารทรงปลดปล่อยทรงเบิกตาทรงพยุงทรงปกป้องทรงค้ำจุน ซึ่งพระเยซูคริสต์พระองค์ก็ได้ทรงกระทำแบบนี้เหมือนกันนะครับมีปรากฏอยู่ในหนังสือพระกิตติคุณนะครับอย่างเช่นลูกาบทที่4ข้อ18ถึงข้อที่21นะครับ องค์พระเยซูได้ทรงดูแลทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของผู้คนทั้งหลาย พระองค์ทรงรักษาคนตาบอดฝ่ายกายให้มองเห็นได้และทรงรักษาคนตาบอดฝ่ายวิญญาณจิตให้เห็นด้วยนะครับอย่างเช่นนิโคเดมัสซักเคียสอย่างเงี้ยนะครับและนอกจากนี้พระเจ้ายังทรงทำให้แผนการชั่วร้ายของคนชั่วพังทลายลง แม้ในเวลานี้นะครับเราจะยังเห็นความอยุติธรรมและคนชั่วเจริญลอยนวลอยู่ก็ตามแต่พระเจ้าจะทรงพิพากษาในวาระสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับและพระองค์จะทรงครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการสรุปบทเรียนจากพระคำของพระเจ้าวันนี้ผมจะนำพระธรรมสดุดีบทที่146ข้อ9นะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับใคร่ครวญไปด้วยกันว่า พระเจ้าทรงเฝ้าดูคนต่างด้าว พระองค์ทรงชูลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่าย แต่พระองค์ทรงพลิกทางของคนอธรรม ถ้าเราเปลี่ยนคนต่างด้าวเปลี่ยนลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่ายมาเป็นชื่อของเรา เราจะมีความรู้สึกชื่นชมยินดีแค่ไหนว่าพระเจ้าใส่ใจเราเป็นปัจเจกบุคคลเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับนอกเหนือจากพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าของสากลของทุกคนแล้วพระเจ้ายังเป็นพระเจ้าของเราด้วยครับดังนั้นจึงสมควรอย่างยิ่งที่เราจะสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระวจนะธรรมของพระเจ้าเกิดผลเป็นพร ในชีวิตของคุณผู้ฟังทุกท่านขอให้ท่านนมัสการพระเจ้าวันนี้เต็มล้นด้วยการเจิมได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
พระเป็นทางนั้นเป็นความสัตย์จริง และแหล่งชีวิต ไม่อาจมีทางสู่พระบิดา เว้นทางพระองค์ พระเยซูตรัส ชัดเจนโดยตรง ว่าพระองค์ทรงเป็นทางนิรันดร์ พระคุณความรักพระองค์ให้เรา เข้าสู่สวรรค์ขอเชื่อเท่านั้นพระองค์เมตตา และทรงอภัย พระเยซูเฝ้า เล้าลมดวงใจ ชั่วช้าเพียงใดพระองค์เมตตา กางเขนเป็นพยาน ทุกวันเรื่อยมา พระมรณาเพื่อเราบนนั้น ทรงฟื้นคืนพระชนทุกคนตื่นตานผู้ใดเชื่อพรันได้ชีวิตใหม่ พระคุณอันสอนพระคุณอนันต์พระไทยมนุษย์ ให้หลุดบ่วงมารบาปเป็นที่มี นานนานผ่านมา ทิ้งทางความชั่วมองมัวนานา สู่พระมารคาของพระเยซู กางเขนเป็นพยานทุกวันเรื่อยมา พระมรณาเพื่อเราบนนั้น ทรงฟื้นคืนพระชน ทุกคนตื่นตานผู้ใดเชื่อพรันได้ชีวิตใหม่ พระคุณอันสอนพระคุณอนันต์พระไทยมนุษย์ ให้หลุดบ่วงมารบาปเป็นที่มี นานนานผ่านมา ทิ้งทางความชั่วมองมัวนานา สู่พระมารคาของพระเยซู